ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Plants vs Zombies ภาคหนึ่งนั่นเองนะครับ เย้ เสียงผมจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนั่นเอง <laughs> เพิ่งตื่นนอนนะครับทุกคน วันนี้ ผมเล่นผ่านไปแล้วเลเวลหนึ่งเนาะ แล้วก็คลิปก็ไม่ได้อัดเนาะ เล่นชิวๆ เมื่อวานนี่ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อัดนี่ไม่ได้อัพคลิป เพราะว่ากล่อง Wi-Fi เสียนะครับ ขึ้นกระพริบแดงทีเลย เห็นคลิปนี้อัพลงก็ไม่ต้องตกใจนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็น hotspot ส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับผม หรือไม่ก็ อาจจะเป็นแบบ hotspot ของ ของคนอื่นนี่ก็ได้เนาะ แต่นี่ผมเชื่อผมมีเน็ตส่วนตัวเนาะ ก็เชื่อมต่อ hotspot hotspot ส่วนตัว แต่นี้ผมไม่ได้เชื่อมนะครับผม เพราะว่าถ้า ถ้าเชื่อมแล้วเดี๋ยวกลัวมันจะ lag นะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะ lag ระหว่างอัดเอานะจ๊ะ โอเค เราอยู่กันที่เลเวลแปดแล้วนะครับทุกคน ใกล้จบโซนสระน้ำตอนกลางวันแล้ว อีกสองเลเวลเอง ไป let's go จะเจอกับเจ้าโลมาด้วย นั่นไงว่าแล้ว แล้วหน้าปลาโลมานี่ก็เหมือนซอมบี้มากเลยนะ เหมือนซอมบี้มากจริงๆ เหมือนซอมบี้กว่าไอ้นี่ เหมือนกว่าชาวบ้านเขาเลย อืม อืมฮึ เอาอันนี้ดีกว่าไหม อืม เลือกไม่ถูกแล้วเนี่ย อืม เอามาสโลหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอีกดี ลิลลี่แพด อ่ะมา อ่ะ กดไม่ไป โอเค เลเวลแปด อืม ค่อยๆฟาร์มไปครับ ใช้ Snow Pea อย่างเดียวนะทุกคน โอ้ สอง wave ปลูกเลย สอง wave เกือบจะปลูก sunflower แล้วตอนนี้ครบฮะที่ยังไม่ครบ โอ้ พอดีเลย <laughs> มาประจวบเหมาะที่ผมปลูกสควอตได้พอดี ปุ่ม อือหือ มาอะไรกันประจวบเหมาะแบบนี้เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นวันดี หรือเปล่า <laughs> ปลูกอีก เพราะว่าจะเพราะทางน้ำเนี่ย มีเจ้าบ้านั่น เออ my god อาจจะเว้นระยะสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ย ให้มีระยะในการแบบ เจ้าพวก เจ้าซอมบี้โลมามีระยะต่อสู้นิดนึง เว้นระยะให้ต้นพืชเราได้โจมตีนิดนึง ปลูกลิลลี่แพ้เพียวๆไปเลยนะ แล้วก็ตามด้วยเจ้าเจ้าเอาต้นนี้ โอ้โหมาต่อเนื่องเลยค่ะ อืมซอมบี้เหรอแมสแลบลิ้นด้วย <laughs> เก็บพระอาทิตย์จะหนึ่งพันแล้วนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมปลูกสโนว์พีเลยละกัน โอ้โหคุณพี่ได้มาทางน้ำก่อนเลยเหรอครับ ได้มาทางน้ำก่อนเลยเหรอครับ ปุ๋ม <laughs> อ้าวมาตรงนี้พอดีเลย <laughs> ผมใช้สโนว์พีมาแทนนะครับเพราะว่า ผมกะว่าจะเอามา slow เจ้าซอมบี้โลมาด้วยเนาะ ซอมบี้ขี่โลมา ผมไม่ได้ใช้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย อือหือ โอ้โคพลาที่ผมจะหมด ช่วยปลูกเสริมดวงอันนี้แป๊บนึง ปลูกเสริมแบบเสริมความแข็งแกร่ง ช่วยหน่อย <laughs> ปลูกปลูกต้นเดียวนี่ ชาติหน้ากว่าจะเสร็จ เหลือแถวนี้อีกนะ เนี่ยแถวนี้ โอเคทันพอดี โจมตีเหล่าต้นพืช ได้เลยครับ ผมจะใช้กระสุนต้นถั่วถั่วลันเตาสีฟ้า จัดการพวกมันเองครับผม โอ้ drop เหรียญให้ด้วยเฮ้ยมาแล้ว โอ้โหไม่โดนด้วย แหม ฉันรู้นะจ๊ะว่าเธอจะมาอันนี้ฉันอะ เออสโนพีเราโจมตีไม่ทัน แต่พี่ทิงเกิลจับลากลงน้ำเองครับ <laughs> อย่ากระตัวเงินตัวทอง <laughs> ลากไปกินในน้ำไอจังหวะการพูดแบบนี้มันดูคุ้นๆ โอ้มาอีกแล้ว มาแถวเดิม ใช้สเต็ปเดิมใช่ไหม นั่นไง <laughs> โดนนิดหนึ่งด้วย โดนนิดนึงแต่ก็ยังดี โอเคปลูกต่อครับ โอ้ นี่แกไม่คิดจะมาเลนล่างเลยเหรอฮะมาแต่เลนบนเนี่ย ไม่ทันจ้า <laughs> กระโดดฉันไม่ให้แกกระโดดข้ามมากินต้นพืชจะหรอกนะเจ้าซอมบี้ขี่ลงมา อือหือ โอ้ ทั้งตอนนี้นะครับกระสุนหิมะ เต็มแมปไปแล้วเรียบร้อย เต็มส่วนของข้างหน้าหมดเลย โอเค ต้นไม้เต้นเร็วมากเลยนะ กระตือรือร้นมากที่อยากจะกำจัดซอมบี้เวฟนี้ วาย อืม ไม่ทันฉันจ้า ออกเลย Final Wave แล้ว แล้วก็ระเบิดบีม <laughs> เจอร่างนี้อีกแล้ว เจอบ่อยเหลือเกิน โอ้ ได้ทอน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ทอนอสพี่แกเนี่ยเขามีความสามารถในการ ยืนบังพวกแบบว่า ให้พวกที่พวกซอมบี้กระโดดสูงเนี่ยข้ามไปไม่ได้เนาะ ถือว่าเป็นหนึ่งต้นพืชที่มีความสามารถเป็นประโยชน์พอสมควรเลย โอ้โหมาครบเซตเลย <laughs> โอ้โห ต้องทรีพีเตอร์แล้วไหมให้เหรอ มาครบเซตเลยครับและแน่นอนเลยว่าสาม wave แน่อย่างนี้ สาม wave แน่นอน อือฮึ เท่านี้ ผมเอาจาลาปิโนมาด้วย อยากแผดเผา อยากจะแผดเผากับความ สปิริต เลเวลเก้าแล้วทุกคนตื่นเต้นอ่ะ นั่นคือเพิ่งตื่นนอนด้วย อือหือ ช่วงแรกๆเราอาจจะแบบว่า เพราะว่าเราจะต้องเร่งฟาร์มพระอาทิตย์เนาะเพราะว่ามีสาม wave เราจะต้องปลูกทรีพีเตอร์ไปก่อนอย่างน้อย สองถึงสาม ต้น โพเทโต้ไม้ไปก่อนนะจ๊ะอันนี้ เพราะฉันต้องการเร่งพระอาทิตย์ให้ได้มากที่สุดเพราะสาม wave เลยแล้วผมเอาทรีพีเตอร์มาด้วย อือฮึ อ๋อขยันทำมาหากินมากเลย บูม นี่ยังใช้ไม่ได้นะครับอืมกดเล่นเฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก กดเล่น โอ้พระอาทิตย์ออกรัวมาก เฮ้ย เฮ้ย ทำไมยังไงก่อนนี่ ไม่เป็นไร ฉันใช้ จาราปิโน่นี่แหละเผาแก บอกเลยว่าแกจะไม่กล้ามาเลนนี้อีกเลย จริงละ จริงสิ ซอมบี้มันกล้าท้าทายอำนาจมืด เจอนี่หน่อย จริงแกก็ลองกินเซ่ <laughs> เผาเละเทะเลย <laughs> แผดเผาเป็นผุยผง อือหือ ด่านเงียบไปไหมเนี่ย ว้าว ปลูกทรีพีเตอร์เลย เพราะว่าจะจะเข้าเวฟแรกแล้ว Oh my god อืม ไม่รอดหรอกจ้ะ เพราะสควอตฉันวางดักไว้ เรียบร้อยแล้ว รู้ไม่ทันฉันหรอกจ้า โอ้โห ตัวหัวกรวย ในน้ำ ปลูกสองต้นไปเลยสิครับ รออะไร เออ จะกินใบใบบัวฉันแล้ว โอ้โห ขอบขอบคุณพระเจ้าที่มันยังตุยให้ ปลูกสควอตไปก่อนละกัน ปลูกกับดักล่อไว้ก่อนเนาะ เพราะ เพราะว่าถ้าผมตามปลูกทรีพีเตอร์อย่างเงี้ย มีหวังโค้ดพระอาทิตย์หมดก่อน อืม โอ้ออกรัวมากเลย เราต้องเลี้ยงโค้ดพระอาทิตย์ให้ได้เยอะๆไว้เนาะ ปลูกโพเทโต้มาเลย ต้องเลี้ยงโค้ดพระอาทิตย์ให้ได้อะถ้าเราจะปลูกทรีพีเตอร์ ในส่ง ในเลเวลแต่ละเลเวล โอ้โห ตายกาอากาศ เพิ่งลงน้ำ เจ้าซอมบี้ถังเหล็กมันยังคงยังคงไม่มาหรอกนะ ถ้ามานี่ฉันจะปีแตกให้อืม โทษ ด่านก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย พืชก็ อือหือ โอ้พระเจ้า ไม่ให้ไปค่ะ หยุดเลยนะ โอ้แล้วตอนนี้ผมเริ่มหิวข้าวแล้วด้วย โอ้โหว่าแล้วเชียว <laughs> มันต้องมาแน่ๆ ซอมบี้ถังเหล็ก โอ้ตอนนี้ผมปวดขี้ด้วยทุกคน โอ้ย อืมรู้ดี รู้ดี จะมาตอนฉันฉันฉวยโอกาสปวด ปวดอึอยู่ใช่ไหม และไอ้ซอมบี้นักกีฬาเลนล่างสุดด้วย ไม่ต้องเล่น โอ้โหมันก็มาตีเลยเนาะ แหมแก เผามาเลยบนน้ำก็ไม่ต้องกลัว ขี้เถ้าลงน้ำหมดแล้วครับพี่ <laughs> ปลูกนี่เลยเนาะเพื่อให้มัน โจมตีได้แรงๆขึ้น ให้ให้ซอมบี้มันตุยตุยเร็วๆเนาะ โอ้โหลงน้ำแล้วจ้าเจ้าซอมบี้ถังเหล็กของเรา แหมจะหลอกใช่ไหมสิ เอ้า <laughs> เสียโค้ดพระอาทิตย์ฟรี อือฮึ เริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ อันนี้ผมปลูกไปเลยเนาะเพราะว่า จะเวฟสุดท้ายแล้ว อ่ะเออ อืมโดนกินไปหนึ่งคำ ไม่เป็นไร เพราะเรา เราไม่อยากปลูกใหม่แล้วไง อือหือ เต็มไปด้วยถั่วเขียวเต็ม เต็มโซนด้านหน้าเลย แหมจะหนีแล้วจ้ะ ไม่ให้จ้า อ่ะเออ ระเบิดซะเลย โอ้ my god ทุกคนทุกคนชิบหายแล้ว อ้าวแล้วไงความชิบชิบชิบหอยบังเกิด โอ้ my god เผามันเลย โอ้โหดีนะที่ผมเผาทันเนี่ย โอ้ย เกือบตาย เกือบตายแล้วผมเนี่ย โอ้โห cherry bomb ผมก็ reload โอ้ my god เละเทะแน่จังหวะนี้ โอ้โห นี่ไปก่อนเลยเจ้าสกอต แต่ยังดีนะที่มันมาแบบไม่ได้ถี่เกิน มาถี่เกินนี่ตายตายโหงแน่นอน เฮ้ยอ้าว บึ๊ คว้าจดหมายจากดอกเตอร์ซอมบอสได้อีกแล้วสิ อ๋อ จากฝั่งซอมบี้เนาะ สวัสดี พวกเราต้องการจะปา จะทำทำปาร์ตี้สระน้ำกันนะ พวกเราล่ะ พวกเราคิดว่ามันน่าจะสนุกดีนะ อ่าแล้วไง เจ้าซอมบี้ประกาศสงคราม โอ้ จะเข้าโซนไอ้นี่แล้วนะครับทุกคน โซนกลางคืน กลางคืน กลางคืนของสระว่ายน้ำ โอ้ ก็ปิดจบเพียงแค่ เพียงแค่เลเวลแปดกับเก้าก่อนแล้วกันเนาะ ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับเกม Plants vs Zombies ภาคหนึ่งนะครับ กับการเล่นโซนสระว่ายน้ำตอนกลางวันเลเวลแปดกับเก้านะครับทุกคน ส่วน episode หน้าจะมาลุยตะลุยในเลเวลที่สิบกันนะครับผม เพื่อเข้าสู่ โซนสระว่ายน้ำตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆ Fantasy of Dreams ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic เยอะๆด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะด้วยนะ ที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของ Channel นะสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว